ก็บอกลูกบอกหลานแหน่
ครับผมท่านผู้ชม
นิมนต์ลง
ต่อไปนี้นาคน้อยเพิ่นก็จะลงขอเลยครับ เพราะว่าเบิ่งในที่ว่า
ลูกหลานบ่ลืมบุญคุณดอก
รูปแป้งแล้วครับเห็นแล้วครับ
คันใด
แต่ว่าอยากลงขอว่าเพิ่นจะให้เป็นโตเก่าหรือบ่เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ก็ได้
ฉะนั้นแล้วเราก็ลองมาติดตามอีกคลิปหนึ่งครับผม เพื่อว่าจะลองถาเบิ่งกับนาคน้อยเพิ่นจะลง แต่ว่าตรงนี้ตามที่นาคน้อยเพิ่นบอก จะมีหลาย
ลงมาเด้อ
วิญญาณครับอยู่ตรงจุดนี้
ลงมาหานาคน้อยนี่ล่ะ
ฉะนั้นแล้วเราก็จะฟ้าว ถามเพื่อใดตัวเลขเราก็จะฟ้าวอัญเชิญเพิ่นออกเลยครับเพราะว่า
เอ่ยชื่อนำลูกหลานสิได้รู้ได้เห็น
วิญญาณอยู่ตรงนี้มันจะมีหลายๆวิญญาณบ่ฮู้จักว่าวิญญาณใด
ลูกหลานเดียวกันบ่ชัดเจนกันตัวใดก็บอกลูกบอกหลาน
ที่เขามาบอกจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวลองไปตามไปถาฟัง กับคุณแม่พูนกับนาคน้อยเลยครับว่า เพิ่นจะบอกเป็นตัวใดครับผมอาจจะตรงกันที่อยู่ที่ ต้นไม้ที่รูปแป้งหรืออาจจะบ่ตรงกันเฮาก็รอถาฟังไปพร้อมๆกันครับผม
มาขอโชคขอลาภติเพิ่นว่ามาหยัง
มาขอโชคขอลาภ
โอ้ได้ยินว่าพ่อน อยู่นี่ล่ะ บอกอันโชคบอกลาภลูกหลานก็ทุกข์ยากก็มาแหละเนาะขออนุญาตบาดคำ จะเห็นที่หายที่ขาดเด้อ โปรดลูกโปรดหลานแหน่คันอยู่นี่ เป็นผู้จังไดเนาะเป็นตาหรือเป็นยายเนาะ อนุญาตถามแหน่เจ้าค่ะ ตาเป็นยายหรือเป็นหยังอยากฮู้เพื่อไปกายมากายก็สิได้ ฮู้ได้เห็นเนาะ
ไปกราบไหว้ทักทาย
เป็นปู่เป็นยายเป็นตาก็บอกลูกบอกหลานแหน่สิได้ทักทายหาไปหามา หรือเป็นลูกเป็นหลานก็บอกลูกบอกหลานให้ฮู้แหน่สิได้เอิ้นถูก สิได้เอิ้นถูกห้าวถูกเนาะเว้าคอมเมนต์บ่แข็งแรงเด้อค่ะ
ให้เราฟังนี้
ยายอ๋อย
ยายอ้อย
เวลามาก็สิได้เอิ้นถูกทักทายถูก มาแล้วก็บอกลูกแหน่ มาแล้วก็บอกลูกบอกหลานแหน่สิได้ฮู้ว่าผู้ใดมา อนุญาตบาดข้ามเป็นตาเป็นยายเป็นลูกเป็นหลานหรือจังไดสิได้ทักทายถูก สิได้ อยากฮู้ล่ะเนาะบ่ฮู้สิเว้าจังไดถูก ได้ยินอยู่บ่
ยินอยู่ลูกหลานกูมาหลาย
โอ้ลูกหลาน
มาขอ
แสดงว่าเป็นตาหรือเป็นยาย ตาหรือเยย
ตาบ่คะเป็นตาบ่
กูเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายโอ้ยเป็นผู้ชายขออนุญาตเอิ้นตาเด้อ ขออนุญาตเอิ้นตาเด้อลูกหลานมาขอเลขขอเบอร์ส้มเลขส้มเบอร์
รางวัลที่หนึ่งถ่ายรางวัลที่หนึ่งเด้อ
เว้าลาวเว้าไทยก็ฮู้หมดละเนาะผู้หูทิพย์เก่งคักปานนี้
เจ้าไอ้มีนับนี่จรน
โอ้ ตายลายก็เฮ็ด โอ้
อาโมสไอ้ตัวโต
มา เสร็จเว้าลาวบ่ได้ปูมันเด้งขแม
เอามันเด้งกับแม่วะ
จ้า
จ้า
เด้งมันแข็งแรง
ลูกหลานกูมาหลายกูให้มันกลับคื
โอ้สาน ธุโอ้ไล่กลับคืน
กลับไปอย่ามาเขาอยาก
โอ้ย่านโอ้ลูกหลานมาดีบอกลูกบอกหลานเด้อ
ขอโชคขอลาภขอ
มาเป็นมิตรบ่ได้มาให้ร้ายให้อันเดือดร้อนอีหยังดอกบ่ได้บังคับบ่ได้บีบเข็นอีหยัง
เพิ่นว่าลูกหลานเพิ่นมาหลาย
มาดี
ลูกหลานเพิ่นน่ะมาหลาย
บ่ต้องย่านดอก มาหลายอยู่เพิ่นย่านเขาหนีหมดเพิ่นวางซี่
ลูกหลานเพิ่นหนีเบิด
ผู้มานี่ก็มาอันขอเพิ่งบารมีซื่อๆดอกบ่ได้มาให้ลูกหลานต้าย่านดอก มาขอโชคขอลาภขอเบอร์
ตาเห็นแล้ว
ตัวเห็นนั่นบ่
ตาเห็นแล้วไอ้ปรับอีเตอร์ใหม่โอ้เออ
เห็นสามโต้นั่นบ่สามโต้สองโต้เนาะเมียนหนัง
เบอร์ว่างั้นนะเบอร์นั่นล่ะ
โอ้เบอร์นั่นเออสาธุ
สาธุ
ตรงแท้ตัวอันใดอีหลีก็ขอสามงวดเด้อสิมาเลี้ยงมาเกลือมีหยังก็สิให้กินคันอยากหยังก็บอกน้ำหนักน้ำหนังผู้สื่อสารได้เด้อแม่นอยู่บ่
แม่นครับต้องบอกน้ำหนักกันล่ะ
โอ้เออมาหลายคนเพิ่นแม่นเขาฝันเขาหยังคันอยากบ่ฮู้ใดว่าอยากได้กินหยัง
ตัวนี้ล่ะ
ให้เขาฝันนาคน้อยอยากกินหยัง
กินหยัง
บ่เหลือบากว่าแห้งก็สิเลี้ยงสิเกลือคันได้สามงวด เพราะว่าลูกหลานบ่มีเงินบ่มีทองซื้อได้คันเอางวดแรกบ่ได้กินได้อยากได้บ่มีทรัพย์บ่มีสินสิซื้อ
ลูกหลานกูไปใส่บ่ได้ลูกหลานกูไปใส่บ่ได้
ไปไสบ่ได้
วนอยู่นี่
วนอยู่นี่
มันวนอยู่นี่
สวดเนาะ
ให้เฮ็ดจั่งใด คันแม่นได้บารมีนำก็สิซอยสิเหลืออยู่ ซอยได้ก็ซอยได้ อยากซอยเนาะ เพิ่นให้เฮาก็สิซอย
อุทิศให้เพิ่น
ได้กองบุญกองหยังก็บอกมาว่ามา ให้สื่อสารนำ
สามโตเลย
สื่อสารนำนาคน้อยเด้อ
ให้มันได้ก่อน ค่อยมาเฮ็ดให้กู
จ้า สาธุ
ได้อีหลีเด้อ
ให้ได้อีหลีเด้อ ได้สามตัวแฮ่งสิได้เร็วตัว
ได้สามโตก็แฮ่งสิได้เร็ว
เอาปากกา ปากกา จ้า จ้า จ้า
ปากกา ปากกาไปให้เพิ่นเขียน
ได้สามโตแฮ่งสิได้เร็วตัว
เขียน เขียน
ลูกหลานมีแต่คนมืด
แต่คนอันซื่อสัตย์อีหลีได้มืด คันบ่อันนี้อีหลีบ่ได้ใด เป็นปัญหาก็บ่ได้ใด พ่อเอ้ย ตาเอ้ย
มันจังสิฮู้
เป็นโตได้ปู่
เออ ขอนำสามงวดละ อยากได้หยังก็สิเฮ็ดให้ตัว อยากได้กองบุญก็สิเฮ็ดให้ อย่าตั๋วเด้อ ให้แม่นตัวนี้อีหลีเด้อ
สาธุ
เต้า เต้า บ้าน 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 บ้าน
สาธุ อีหลีเนาะ ตอกไว้แน่นๆ เด้อปู่ สาธุ แน่นๆ แน่นๆ แน่นๆ
ได้เบิดทุกคนเด้อ
ให้ได้เบิดทุกคนเด้อ
บ้าน บ้าน บ้าน
สาธุ
บ้าน บ้าน บ้าน
โอ้ย รวย
เอามาให้พ่อใหญ่เพื่อ
เมื่อย เมื่อย
รวย รวย รวย
รวย รวย เพิ่นว่า
รวย รวย สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุเด้อ เป็นจังบุญลูกหลานได้พึ่งพาอาศัยต่อไปเด้อ
เมือบ้านเฮา
เออ สาธุนิมนต์ ไปเด้อ จ้าเอ้ย
ครับ
ไปเด้อ
ต้องฟ้าวนิมนต์ออกครับท่านผู้ชม ไปเด้อ เพราะว่าตรงจุดนี้มันอย่างที่พ่อเทืองเคยบอกครับ นาคน้อยบอกว่าตรงจุดนี้มันจะมีหลายวิญญาณครับผม เพราะว่ามันเป็น
นาคเย็นน้อยเด้อ
แต่ชื่อพ่อแห้งนะครับ
มาเมือ
ว่าชื่อโค้งร้อยศพเนาะ มีคนมาเสียชีวิตอยู่นี่จะหลายครับ
แม่เด้อลูกเด้อ นาค
ต้องฟ้าวออก
เด้อ เมือนำแม่
เพิ่นให้แล้ว
น้ำ
แล้วเราจะค่อยไปเบิ่งครับ
ใส่คุน้ำข่อยนะ เอามา มาให้ลูกล้างหน้า
ไปแล้วครับผมท่านผู้ชมเนาะ
อ่ะ เย็นมาเมือนำย่าลูก อ่ะ
894 กับ 20
แม่นอยู่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ตัวเลขที่เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นให้ที่ว่านาคน้อยลง แล้วเพิ่นเขียนให้เป็นตัวเลยครับท่านผู้ชม เพิ่นย้านท่านผู้ชมแฟนช่องหรือว่า FC มองเบิ่งบ่ชัดเจนเนาะ อาจจะเบิ่งในการลูบแป้งก็อาจจะเบิ่งลำบากครับผม เพราะว่ามันเป็นขาวโพลนเนาะ นาคน้อยเพิ่นลงให้ บัดนี้เจ้าที่เจ้าทางได้เขียนให้ครับผมเป็น 894 นะครับท่านผู้ชมเบิ่งดีๆเด้อครับ 894 บ่แม่น 814 เด้อครับ
เพิ่นเขียนให้ทั้งบนทั้งล่างตัวพ่อ
โอ้ ข้างล่างก็มีบ่
นี่เด้อค่ะนี่
อ๋อ ข้างล่างเป็น 20 นะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าคือมีขีดด้านบนนำเนี่ย
เออ แม่ ยายก็ว่า โอ้ อัน
ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ ตามจริงหลายๆ ท่านที่เดินทางมานำกันก็บอกว่าเห็นเป็น 20 894 20 แต่ว่าท่านผู้ชมแฟนช่อง
เอาลูก
ทางบ้านอาจจะเห็นแตกต่างกัน ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อว่ามาบอกท่านอื่นๆ ที่มองบ่เห็นนำแหน่เด้อครับเนาะ เพื่อว่าจะได้โชคได้ดวงไปนำกัน มันก็บ่แน่ครับเนาะ บางท่านอาจจะอยู่ในสถานที่จริงอาจจะแนมเห็นแบบชัดเจนเกินไป แต่ว่าผู้ที่เพิ่นเห็นในผ่านกล้องก็อาจจะเห็นอีกเป็นตัวหนึ่งก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าข้างบนนี่ 894
พอเย็นไต่ได้
เพิ่นเขียนทับกันนะครับท่านผู้ชม เลข 8 เลข 9 นี่มาทับเลข 4 ครับ
ที่นู่น
ด้านล่าง
894 เนาะ
แม่น ตัวด้านล่างนี้ ตามสายตาพ่อเทืองว่าเป็น 20 ละครับเนาะ เป็น 20 ครับท่านผู้ชม แม่นเนาะป้าเนาะ
ค่ะ
เป็น 20 แต่ว่าจะบ่คล้ายกันอย่างที่เห็นในต้นไม้ เห็นบ่ครับท่านผู้ชม ในต้นไม้นาคน้อยเพิ่นเห็นอาจจะเห็นเป็น 8
เห็น ไอ้เห็นเบิ่งเบิ่ง
894
26
894
แป้งเอาเมืออยู่บ่
อ๋อ
แต่ว่ามีนาพูน นาพูน
โอ้ 20 กับ 26
โอ้ 2026 นะคะท่านผู้ชม
เลขกลางครับผม 2026 แต่ว่าข้างบนเป็นตัวเดียวกันเนาะ 894 ตัวเดียวกันครับ ที่เห็นในที่นาคน้อยเพิ่นเห็นอยู่ใน
สี่ได้สองตัว 20 กับ
26 มันลดตัวหนึ่งบ่ 30
สี่ได้บ่คะ
ได้อยู่
ได้ครับได้
เพิ่นเขียนมาจังซี่
โอ้
แต่เพิ่นเขียนขึ้น
โอ้ เขียนขึ้น
แม่น เพิ่นเขียนมาจังซี่
เขียน
สิเขียน
เอา
เป็นตัวโบราณ
ท่านผู้ชมชื่นชอบตัวใดก็ให้
ตัวโบราณ
พิจารณาเอาเองเนาะครับเนาะ
อนุญาตบาดคำ
อย่างพ่อเทืองเองก็แค่หาไปเป็นแนวทางให้ครับผม ไปเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมเนาะ เอา ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปในเด้อครับท่านผู้ชม คลิปนี้พ่อเทืองก็จะขอตัวลาไปก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ
ของ
ให้คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนา ให้มีเงินมีทองกันสุผู้สุคนครับผม โชคดีมีตังค์ใช้ สุขภาพแข็งแรงไปละครับ
ด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปหน้านะคะ มินจะไปติดตามตัวเลขที่ไหนนะคะ ก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ สำหรับ